ผลการออกรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หกเจ็ด หกเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก สองหกเจ็ดศูนย์สี่ สองหกเจ็ดศูนย์สี่ นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจไม่ว่าจะเป็นกดไลค์หรือว่ากดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผลหวยลาวสามัคคีในงวดต่อไปในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้ค่ำคืนนี้นะครับ โชคดีมีชัยกันทุกท่าน สวัสดีครับ